สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้ EP ที่ 43 นะจ๊ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามนะคะ ID Line เกษร-19ค่ะ เบอร์โทร 0846884079 นะคะ Facebook เกษรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามหรือสนใจนะคะ EP ที่ 143 ค่ะ วันนี้เราเอาพระบ้านๆมานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะเหรียญที่ 1 จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจรัญนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ องค์นี้สวย พ่อจรัญนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อผงค่ะ นะคะ ด้านหลังจะมี นี่ โค้ดนะคะ พ่อจรัญค่ะ สวยนะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 2 จะเป็น พระปิดตานะคะ เนื้อผงค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะมีสัญลักษณ์นะคะ เนี่ยค่ะ พระปิดตาค่ะ200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าเหรียญที่ 3 จะเป็น นะหลวงปู่รอดค่ะ นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ ด้านหลัง ผิวเดิมๆสวยนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ เนื้อผงว่าน นะคะ มวลสารแบบดีๆเลยค่ะ คุณลูกค้า200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 4 จะเป็น นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เลี่ยมคล้องคอได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นะหลวงพ่อคูณนะคะ200 บาทพร้อมส่งค่ะ หลวงพ่อคูณ หมายเลข 4 นะคะ หมายเลข 5 จะเป็น นางพญานะคะ นางพญา เนี่ยค่ะ สวยนะคะ นางพญา นะคะ มีสัญลักษณ์หมวกกับดอกบัวนะคะ ขอบนะคะ เนี่ยค่ะ นางพญา200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า เหรียญที่ 6 จะเป็น นะคะ สมเด็จนะคะ เนี่ยค่ะ3ชั้น สมเด็จ3ชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะคุณลูกค้า เนี่ยด้านหลังนะคะจะเรียบ เนี่ยค่ะ สมเด็จนะคะ200 บาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืม EP ที่ 143 ID Line เกสร-19ค่ะ Facebook เกสรม่วงมั่งมีนะคะคุณลูกค้า Facebook นะคะเกสรม่วงมั่งมีเบอร์โทร 0846884079 ค่ะถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืม ทักทายกันเข้ามาสอบถามนะคะราคา200 บาทพร้อมส่งค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ